บรรยากาศแดบ,บนีก่ะยืนยืยนสาดสายย่องน้ำหมอง้ำ้งังาห,าหายยู่เหยียดไกลแต่บานบานเข้าเลยจ้ะมีนอาหารไก ไก่บ้านเฮาบรรยากาศนี้มองเบิงคือจังบ่เย็นี่นนองแต่ว่าลมมากถังรเื่อยเ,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 เอื้อยเอื้อยๆก็เย็นเีือดอยู่เ้ยค่ะเย็นเยือดจื้อจือแต่ว่าแสงแดดออกมาจ้าแล้กก็จะอบอุ่นขึ้นค่ะบรรยากาศนี้เลยเน,นาะก็จะกีไก่ มีไก่บานเฮาก็มีมีไก่เมู่โอนเป็นสองเมี์เมที่สามกองแมีหาหาจอนจัดมาคุบขนาดไ้กงไว้เป็นยังมาคุบอยู่ในที่นองเออเตียงไก่บานเฮาอี่บ่ได้คอยได้เบิ้งเด้อพี่น่องนี่ ก็ได้เบิ้งอยู่นั่นตัวนั่นกำลังง่อยยสองสี่หกแปดแปดเก้าตัวแปดเก้าตัวตัวน้อยหน่อยนะแล้กอ้อนก็มีเมียสาวแม่สาวลูกอ้อนหน่อยอยู่สองเมียแล้วกับเอาสื่อเล่นวาวบาบางโอ้คือดีอะไรไม่วาวไม่วาวเล่นย่างดีเนาะ เียนมาบาทินกรมีบ่บ่บ,บ,บ่มแห้งจ้ะวาวอยู่บนฝ้ากะล่มแล้วมือขืนหนีจังร่มแห้งครับเมื่อวานนีค่ะเมื่อวานนี้ถึงลมแรงมากถึงมากที่สุดพินมาร่มแห้งนี่จอว่าโบพันขับรถไปไปทํางนนีนโอ้โหอย่าบอกเลยว่าเหีย่ยง ฮับรถนี่ว่อยอย่าออกเข้านาะนึงเด้อเห็นว่าจะได้่อยย่าง่อยตกถนน่อยย่านเพิ่นปิว้วเอา่อยตกถนนใกล้่อยเล่นเขาบ้าเขาลงเราเด้โอ้เขบาบ้านเราเด้เพราะว่ายังเพราะว่าเห็นอีกาเนี่ยอีกาอีเลียวโอ,โ,อโอ้ไอพิมตัวนีไ้ไงไอพิมจะมาเล่นอยู่นี่ใกล้พิ่นตืน่นบุญบุญเงิน พูนนกพูนนกพ่นก,นนก,นกมาหนีบาที่นี่การไงพ่นกมาอยู่นีเอาเอาเอานกบินนกบินนกบินพ่นกมาตากแดดตากแสงว้ที่นี่นกตัวง่ายไงกาตัวบกง่นี่นีพ่นมาตากแสงอยู่นีใกล้่อยกระเรียนนี่เขบาบ้านแล้ว บรรยากาศนี้ก็บายๆนะคะตอนเช้าๆนี่ด้านนี้ก็จะเป็นเสียงผ้าทิย์จ่บายๆค่ะก็จะไปทำบรารกิจอย่างอื่นนะคะเช้านี้เชคดีมีความสุขค่ะ